นานา 365 Day สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะพาไปชมนี่เลยค่ะ ก็คือวิธีการอบบอนสีนะคะ แบบง่ายๆ แล้วก็แบบไม่อบนะคะ อันนี้ก็คือที่มือถืออยู่ก็คือไม่ได้อบนะคะ เราจะมาดูว่าเขามีความแตกต่างกันอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะ ในกระถางนี้นะคะ คือบอนสีที่ไม่ได้ทำการอบนะคะ นั่นก็คือเกิดจากการผ่าชิ้น แล้วก็เอามาวางไว้เลยนะคะ ลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้นะ สังเกตไหมคะว่าเขาจะมีเขาเรียกว่าลำต้นที่ค่อนข้างเตี้ยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เริ่มที่จะแทงหลอดมาใหม่แล้วนะคะ สีใบนะคะ ก็ไม่ค่อยแดงเข้มเท่าไหร่นะคะ กับกระถางนี้ก็เช่นกันค่ะ ถ้าเริ่มโตอันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ คือผ่าก่อน กระถางเมื่อสักครู่นะคะ พุ่มเขาจะเตี้ยถูกไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูอันนี้นะคะ ที่เราทำการอบไว้จะเป็นชุดเดียวกับกระถางแรกนะคะ ว่าด้านในเขาแกะออกมาจะเป็นแบบไหนลักษณะยังไงนะคะ ก็เป็นวิธีการอบง่ายๆนะคะ โดยที่แบบใครที่มีพื้นที่น้อยเนาะ หรือว่าต้องการอบแค่ไม่กี่ต้นเท่านั้นเองนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือขวดพลาสติกนี่เองค่ะ แล้วก็ทำการเจาะรูนะคะ ไม่ต้องเจาะเยอะขนาดนี้ก็ได้นะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆได้เลยค่ะ แล้วก็ อบปิดฝาเขาไว้นะคะ อันนี้ ง่ายๆนะคะ นั่นคือเราอาจจะผ่าหรือว่าตัดนะส่วนปลายหน่อยเพื่อที่เราจะครอบเขาได้นะคะ แล้วไอน้ำก็จะยังอยู่ด้านในนี้นะคะ ทำการอบให้กับบอนสีค่ะอันนี้จะเป็นบอนสีชายชลนะคะ จริงๆใช้ได้กับทุกชนิดนะคะเรามาดูกัน นี่เห็นไหมคะว่าสีคือแบบแดงมากนะคะ ดูชิ้นก็ยังเขียวอยู่นะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่อบเนี่ย ชิ้นส่วนจะแห้งมากกว่านี้ แต่เห็นไหมคะว่าชิ้นเนี้ยยังเขียวอยู่เลยค่ะ ก็คือเกิดจากการผ่านะคะ แล้วกำลังจะมีหลอดใหม่แทงด้วย แล้วสีใบค่ะ คือสีแดงมาก แต่สังเกตว่าก้านอาจจะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาต้องการคือพุ่งหาแสง ถ้าเขาโตได้ระยะหนึ่งเนี่ยค่ะ คือเราจะทำการย้ายลงกระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางให้เขา ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวเขาก็จะก้านสูง สูงยาวจะไม่สวยนะคะ ดูอีกต้นหนึ่งนี่ เห็นไหม ขนาดใบเท่าๆกันกับกระถางแรกสีดำเมื่อสักครู่เลยนะคะ สีใบคือแดงสดมาก นี่ก็กำลังที่จะแทงหลอดใหม่แล้วด้วยค่ะ แต่ว่าสังเกตว่าก้านยาวนะ แต่สีใบสวยแล้วก็ค่อนข้างสดนั่นเองค่ะ ส่วนดินที่ใช้นะคะ ก็ผสมเนาะใบก้ามปูใบมะขาม แล้วก็จะเป็นดินเหนียว เพราะว่ามันจะอุ้มน้ำได้ดีนะ เนี่ยตอนที่เราลงนะ เราก็จะ ครอบเขาไว้แบบนี้ ครอบฝาไว้นะคะ ปิดไว้แค่นี้เองค่ะ แบบง่ายๆ แล้วก็ประหยัดพื้นที่เนาะ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ มาเทียบให้ดูกันค่ะ ซ้ายแบบอบแล้วขวาแบบไม่อบนะคะ ความแตกต่างนั่นก็คือที่เห็นชัดๆเลยก็อาจจะเป็นในเรื่องของสีนะคะ สีสันนะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือลักษณะของก้านค่ะ ก้านข้างซ้ายอบเนี่ยจะค่อนข้างยาว สังเกตว่า ทุกกระถางที่เราทดลองนะคะ ถ้าอบเนี่ยก้านจะยาว ส่วนขวาไม่ได้อบเนี่ย นะคะ เห็นไหม ขวาไม่ได้อบก้านจะสั้นค่ะ ไม่ได้อยู่ที่การใส่ดินนะคะ แต่เราสังเกตว่าเขาคือได้รับแสงแล้วไงได้รับแสงที่เพียงพอนะคะ ซ้ายมือไม่ค่อยได้รับแสง เขาก็จะพุ่งหาแสงเป็นปกติ เห็นไหมว่าขนาดก้านจะพอๆกันเลยค่ะ ถ้าหันข้างๆแบบนี้จะเห็นชัดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ก็แบบอบและไม่อบนะคะ ก็คือใช้ได้ทั้ง2วิธีค่ะ บางทีอบก็ไม่เสมอไปที่ว่าสีจะแดงนะคะ ป้ายแดงแต้มแดงเนี่ย จริงๆของเราก็จะผสมปนกันไป อบบางทีก็เขียวบ้าง แล้วก็สักพักหนึ่งเขาก็จะแดง มาดูดินค่ะ ดินอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายลงกระถางนี้ค่ะ ก็จะเป็นดินปลูกที่ทำการรดน้ำพรมน้ำไว้แล้วนะคะ ให้มีความชุ่มชื้นเนาะ ลักษณะนี้เลยค่ะ เพื่อนๆอาจจะใส่กระถางแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้ามีกระถางไม่จำเป็นที่ต้องใส่ขวดเนาะ อันนี้เราจะทำการเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะ แล้วเราก็อบคืนที่แบบนี้ก็ได้นะคะ พอดีเลยนะ แล้วแต่ว่าใครจะดัดแปลงแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาย้าย ลงกระถางกันค่ะ เราก็หาอุปกรณ์ช่วยหน่อยนะคะ เพราะว่าดินค่อนข้างเหนียว จะเห็นว่าด้านบนเราจะเอาทรายโรยไว้นะคะ ที่โคนของลำต้นค่ะ เพราะว่าเขาก็ชอบทั้งแบบดินเหนียวชุ่มอุ้มน้ำนะคะ กับทรายเนี่ยค่ะ ทำให้เขาขึ้นดีนะคะ ลักษณะนี้เลย รากก็เริ่มมาแล้วนะ รากเยอะแล้วนะคะ เห็นไหมเนี่ย รากโผล่มาแล้วค่ะ สีสวยมากค่ะ แล้วก็ทำการวางลงไปได้เลย กดเขานิดนึงให้เข้ารูปเข้าทรงนะคะ ประมาณนี้ เราอาจจะเอาดินเหนียวเก่าอะค่ะ ใส่ช่วยไปก็ได้นะคะ หรือว่าจะนำดินปลูกนะ มาใส่อีก มาใส่ใหม่ก็ได้เช่นกันค่ะ เราก็ดูนะคะว่าเราจะใส่ให้มันลงไปลึกขนาดไหน เพราะว่าก้านเขาค่อนข้างยาวเนาะ เดี๋ยวมันช่อขึ้นมาใหม่มันจะไม่สวย หรือว่าลำต้นขึ้นมาใหม่เนี่ย เวลาเขาแผ่ใบนะคะ มันจะไม่สวย มันจะดูแบบเก้งก้าง คือ สังเกตว่า บางท่านนะคะ เขาเลี้ยงแบบว่าอยู่ในร่มมาก แล้วก็เบียดกันเยอะเนี่ยค่ะ ก้านจะแบบยาวเลยค่ะ เพราะว่าเขาแย่งกันหาแสงนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วควรที่จะหมุนหรือว่าหันกระถางสม่ำเสมอเนาะเพื่อที่เขาจะได้รับแสงเท่าๆกันนะคะ ถ้าสมมติเขามี 2-3 ใบเนี่ย ใบจะเสมอกันแล้วก็สวยค่ะ แล้วเราก็ทำการใส่ดินเพิ่มเข้าไปให้กับเขานะคะ ก็จะได้ทั้งดินเก่าดินใหม่นั่นเอง ดินนี่ก็เป็นดินปลูกธรรมดานะ เพราะว่าอยู่ในกระถางนี้ได้ไม่นานนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะ เพราะว่าพอเขาขึ้นได้ใบ2ใบ3ใบแล้วเนี่ยโตเร็วมากๆเลยค่ะ กระถางที่เราใช้ปลูกอยู่ตอนนี้นะคะ คือกระถาง4นิ้ว อีกสักระยะเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น6นิ้วนะคะ แล้วเราก็ทำการรดน้ำให้ชุ่มได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้ำจะไหลลงก้นกระถางเองนะคะ แล้วก็อาจจะทำการอบต่ออีกสักระยะหนึ่ง สัก 2-3 วันหรือ 5 วันอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะคะ เนี่ยครอบคลุมไว้แบบนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นำถาดรองน้ำไว้นะคะ อาจจะขึ้นมาอีกสักใบหนึ่งแล้วค่อยเอาออกก็ได้ เพื่อที่ว่าก้านเขาจะได้ไม่ยาวนะคะ เพราะว่าเขาอยู่แต่ในตู้อบแบบนี้มันค่อนข้างจะแคบ เขาก็จะหาแสงแดดนะคะ ง่ายๆนะ ก็เป็นวิธีการแบบง่ายๆนะคะ อันนี้เหลืออีกกระถางหนึ่ง อีกต้นหนึ่งนะคะ ทำวิธีเดียวกันเลยค่ะ เหมือนกันเลย ต้นนี้เดี๋ยวเราก็จะฝังให้ลึกนิดนึง เพราะว่าก้านเขาเห็นไหมว่าไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแบบก้านยาวๆนะ มันดูแบบพุ่มไม่สวยนะ เราก็จะฝังเขาให้ลึกกว่าปกติหน่อยนึง เท่านั้นเอง แล้วพอเขาเกิดใบขึ้นมาใหม่ก็จะแบบ กิ่งแผ่ก้านแผ่ได้สวยเลยล่ะค่ะ นี่ กดลงไปเบาๆนะคะ จริงๆแล้วชายชลนี่ปลูกง่าย ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะช้ำหรือว่า ตายง่ายอะไรเงี้ย ไม่เลยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะดูแลง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับชายชล เราก็ใส่ดินเข้าไป ใส่ดินลงไป ไม่ต้องทะนุถนอมมากหรอกค่ะ เราก็ทำแบบตามความถนัดของเรานะ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะรู้สึกว่ามันชินเองนะคะ รู้เองว่า ต่อไปต้องทำแบบไหนยังไง ใส่ดินประมาณไหน อบประมาณไหนนะคะ ทำสักรอบ2รอบนะ ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ ส่วนมือใหม่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะ รดน้ำไป เอาน้ำหมดค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปรดใหม่นี้ทำให้ดูก่อนเนาะ แค่นี้เองค่ะ เห็นไหม สวยเลยนะคะ หลอดใหม่กำลังแทงด้วย ลุ้นเลยค่ะว่าจะสีแดงไหม ก็เป็นวิธีการเล็กๆน้อยๆนะคะ บอนสีแบบอบแล้วก็ไม่อบค่ะ ก็ไปเลือกวิธีทำกันเนาะว่าถนัดแบบไหน นะคะสำหรับบอนสีชายชล คนรักบอนสีค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าหากท่านใดกำลังมองหาอยู่นะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ แอดไลน์จากเบอร์โทรค่ะ 0614936745 นะคะ 0614936745 ค่ะ บอนสีชายชลค่ะ